วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะที่อาจจะทำให้เราสามารถที่จะมองโลกในแง่บวกได้มากขึ้นนะครับนั่นคือ Nonviolent Communication นะฮะการสื่อสารที่ไม่ทำให้ใครต้องเจ็บนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีประสบการณ์ลบๆนะที่เกิดจากการสื่อสารนะครับ คือ เราอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสองมุมไม่ว่าจะเป็นเราพูดเองนะฮะพูดเสร็จเราก็รู้สึกว่า ไม่น่าพูดเลยมันแบบแรงไปหรือเราอาจจะเป็นผู้ฟังก็ได้นะครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายผู้ฟังนะคำพูดบางทีมันทำร้ายจิตใจมากๆนะครับในขณะที่บางทีเนี่ยเราก็พูดคำพวกนั้นออกไปเองนะครับอาจจะเป็นเพราะเราอารมณ์ไม่ดีอาจจะเป็นเพราะเรา อาจจะพูดด้วยความหวังดีก็ได้นะแต่วิธีการเรียบเรียงประโยคเนี่ยมันไม่ดีนะครับอาจจะพูดด้วยความเป็นห่วงก็ได้นะฮะแต่คำที่เลือกใช้เนี่ยมันดันทิ่มแทงนะครับ สุดท้ายเจตนาของเราอ่ะบางครั้งดีนะเวลาพูดออกไปเนี่ยนะฮะ กลับได้รับความไม่พอใจหรือว่าได้รับความโกรธกลับมาแทนซึ่งก็เข้าใจได้นั่นแหละนะเพราะว่าเราอาจจะเลือกคำพูดไม่ดีพอหรือในกรณีที่เราเป็นผู้ฟังเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับเจตนาของผู้พูดบางทีเขาก็เจตนาดีนะ คือเขาอยากจะช่วยเราเขาเป็นห่วงเราจริงๆแต่ว่าการเลือกคำพูดของเขาเนี่ยหรือว่าวิธีการใช้โทนเสียงของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ มันดัน ไม่ดีนะฮะก็เลยกลายเป็น เนื้อหาไม่สำคัญละตอนนั้นก็ไปโฟกัสที่ไอ้เรื่องคำพูดบางคำแทนมันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะมาจาก ชื่อนะฮะชื่อว่า Nonviolent Communication นะฮะ A Language of Life นะครับผู้เขียนเนี่ยชื่อ Marshall Rosenberg นะครับ เขาเป็นผู้ก่อตั้ง Center for Nonviolent Communication นะฮะเป็น นักจิตวิทยานะครับแล้วก็เป็นนักเจรจาด้วยนะฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ยถือเป็นหนังสือการสื่อสารแบบ Nonviolent Communication หรือภาษาไทยเรียกว่าการสื่อสารแบบสันติวิธีเนี่ยเพื่อให้การสื่อสารเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์โดยที่ไม่ทำร้ายจิตใจใครเนี่ยเขาบอกว่ามันมี 4 ขั้นตอนนะครับ ข้อแรกคือสังเกตแต่ไม่ตัดสินและนี่เรียกว่า observation นะฮะการสังเกตนี่ไม่ใช่การจับผิดแต่ว่าตรงกันข้ามเลยเราจะเริ่มสังเกตเพื่อให้ตัวเองไม่ไปตัดสินผู้อื่นนะครับเช่น แทนที่เราจะตัดสินไปเลยว่า ฉันน่ะอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณทำงานนี้นะแต่คุณกลับไม่มีความรับผิดชอบเลยลองสังเกตดูใหม่สิว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นเหตุการณ์ไหนหรือว่าตอนไหนนะครับ แล้วมันอาจจะเหลือแค่ว่าอ๋อเอ้ยคุณส่งงานล่าช้ากว่ากำหนดมา2ครั้งแล้วในเดือนนี้อันนี้คือเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น เขาอาจจะไม่ได้ไม่รับผิดชอบก็ได้นะครับคุณแม่เขาอาจจะป่วยก็ได้จริงสมมตินะฮะเขามีปัญหาครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ใจความของมันจริงๆอ่ะอาจจะแตกต่างไปจากการเป็นคนไม่รับผิดชอบมากนัก เพราะฉะนั้นการไม่ตัดสินแต่พูดเรื่องสถานการณ์จริงเนี่ยนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของ Nonviolent Communication นะครับ 2คือตามความรู้สึกของตัวเองให้ทันตาม feeling ของตัวเองให้ทันอย่างที่บอกไว้นะฮะว่าทุกๆความรู้สึกลบของเราเนี่ยมันถูกสื่อสารผ่านอารมณ์โกรธนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรารู้สึกโกรธรู้สึกไม่พอใจนะครับลองพิจารณาดูรายละเอียดจริงๆว่า จริงๆเรารู้สึกอะไรกันแน่ เพื่อลดการตัดสินลงเช่น แทนที่เราจะบอกว่าการส่งงานช้ากว่ากำหนดเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับถ้าเรามาลองสำรวจตัวเองก่อนเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ว่าฉันรู้สึกผิดหวังและกังวลที่คุณส่งงานไม่ตรงเวลาก็ได้นะครับ ถ้าเราลดการตัดสินลงได้เนี่ยคู่สนทนาของเราก็จะลดการต่อต้านได้ด้วยเช่นกัน 3. หาสาเหตุของความรู้สึกว่าเราต้องการอะไรจริงๆในทุกๆความรู้สึกลบของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความปรารถนาซ่อนอยู่ในนั้นเสมอนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะสำรวจมันได้มากน้อยแค่ไหน เช่นถ้าเรารู้สึกน้อยใจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความปรารถนาของเราอาจจะเป็นอยากให้อีกฝ่ายนึงใส่ใจเรามากขึ้น ถ้าเรารู้สึกโกรธรู้สึกถูกเหยียดหยามจริงๆเราอาจจะอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเคารพและให้เกียรติเรามากขึ้น แต่การจะไปสำรวจความต้องการของเราจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้องต่อสู้กับอีโก้ของเราพอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกด้วยความเป็น คนที่ใจกว้างกับตัวเองแล้วก็คนอื่นนะฮะข้อสุดท้ายนะฮะคือบอกคำขอจริงๆของเรานะครับฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่บางทีบางคนทำไม่เป็นนะฮะ ย้อนไปดูสาเหตุที่ทำให้การสื่อสารของเราไม่สามารถเห็นอกเห็นใจกันได้อีกสักนิดหนึ่งนะครับการออกคำสั่งเนี่ยเป็นปราการด่านสุดท้ายเลยที่คนมักจะมาตกม้าตายกันทุกทีนะครับสาเหตุที่คนมักตกม้าตายก็เพราะเราเข้าใจกันว่าคำสั่งที่มีคำทำนองว่าห้ามอย่าไม่ ต้องอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยสบายหูนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย คำพูดพวกนี้รู้สึกว่ามัน work ทำแล้วมัน work นะฮะแต่ในมุมนึงเนี่ยการพูดเนี่ยนะครับ ทำให้คนฟังรู้สึกผิดรู้สึกปฏิเสธไม่ได้รู้สึกกดดันนะครับ รู้สึกอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ conversation ที่ไม่ดี และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะจากหนังสือเรื่อง Nonviolent Communications A Language of Life นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยเราสื่อสารกันได้ดีมากขึ้น ลดความโกรธในการสื่อสารลง แล้วก็เห็นอกเห็นใจคู่สนทนามากขึ้น ซึ่งก็น่าจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่สังคมมันต้องการการพูดการสื่อสารกันตรงๆมากขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งใน กระบวนการที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ